กัมพูชารุกล้ำเขตแดนไทย แต่เดี๋ยวก่อน ความเกลียดชังอาจไม่ใช่คำตอบ เพราะความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ และโดยเฉพาะพรมแดนของสองประเทศ มันผูกกันแน่นจนแยกไม่ออก ปัญหานี้ไม่ได้เพิ่งเกิด ย้อนกลับไปยุคล่าอาณานิคม ฝรั่งเศสทิ้งแผนที่ 1 ต่อ 200,000 ที่กัมพูชายึดถือ ขณะที่ไทยเราเองก็จะใช้แผนที่ทหาร 1 ต่อ 50,000 ที่ละเอียดกว่า ก็เลยกลายเป็นข้อพิพาทที่ยังไม่จบจนถึงวันนี้ ล่าสุดทันทีที่กัมพูชารุกล้ำเข้ามาในพรมแดนไทย และประกาศจะยื่นเรื่องปราสาทตาเมือนโต๊ดและปราสาทตาเมือนธม ที่ตั้งอยู่ในเขตบ้านหนองคันนา ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ กองทัพบกไทยก็มีคำสั่งคุมเข้มการเปิดปิดด่านทันที ผลก็คือฝั่งกัมพูชารีบปรับกำลังทหารกลับจุดเดิม เพราะรู้ดีว่าถ้าด่านปิด ความเสียหายรอบนี้คือปากท้องของคนทั้งประเทศกัมพูชา ทำไมกัมพูชาต้องคิดหนัก เพราะเศรษฐกิจพึ่งพาไทยมหาศาล การค้าชายแดนมีมูลค่าหลายแสนล้านบาท สินค้าไทยคือเส้นเลือดใหญ่ตั้งแต่น้ำมันเครื่องจักร ไปจนถึงของกินของใช้ในชีวิตประจำวัน น้ำมันจากไทยคือหัวใจเศรษฐกิจฝั่งโน้น ขาดวันเดียวรถหยุดวิ่งทั้งเมือง ของกินของใช้ทุกอย่างตั้งแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เครื่องดื่ม ยันมือถือ ถ้าด่านปิดรับรองเลยว่าพนมเปญว่างเปล่าได้จริง แบรนด์ไทยเข้าไปครองตลาดนับร้อยๆ สาขา ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่อเมซอนมีกว่า 250 สาขา เซเว่นอีเลฟเว่นทะลุ 100 สาขาไปแล้ว ไหนจะบิ๊กซี SCG แมคโคร CPF ที่ลงทุนไปมหาศาล คาราบาวเองยอดขายจากกัมพูชาก็เป็นรายได้หลัก ถ้าด่านปิด แบรนด์ไทยอาจจะเจ็บจริง แต่กัมพูชาเจ็บกว่าหลายเท่าตัว แต่เกมนี้ไม่มีผู้ชนะจริง ร้านโชห่วยฝั่งกัมพูชา แค่ด่านปิดวันเดียวน้ำมันขาดของสดขึ้นราคา แม่ค้าตลาดชายแดนไทย ผักผลไม้จากฝั่งโน้นเข้ามาไม่ได้ก็ขาดรายได้ทั้งอำเภอ ไม่มีใครชนะจริง คนธรรมดาทั้งสองฝั่งคือตัวประกันของปัญหานี้ นี่คือเกมที่ซับซ้อน เส้นเขตแดนบนแผนที่อาจมีปัญหา แต่เส้นเลือดเศรษฐกิจที่ชายแดนรวมทั้งพรมแดนที่ติดต่อกันคือเรื่องจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้ เราต้องรักษาผลประโยชน์ชาติอย่างฉลาด แต่ก็ไม่ลืมว่าความร่วมมืออาจทำให้ประชาชนทั้งสองประเทศที่บางส่วนอาจสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษเดียวกันมีชีวิตที่ดีขึ้น